สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพบกับเหรียญ 5 บาทปีพุทธศักราช 2532 นะครับ ซึ่งเหรียญ 5 บาทปีพุทธศักราช 2532 นะครับ เป็นเหรียญรุ่นที่ 2 นะครับ ต่อจากปีพุทธศักราช 2531 นะครับ ซึ่งจำนวนการผลิตอยู่ที่ 86 ล้านเหรียญนะครับ เศษๆนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีขอบวงใน 9 เหลี่ยมนะครับผม ด้านบนจะเขียนว่าประเทศไทยพุทธศักราช 2532 ด้านล่างจะเป็น 5 บาทนะครับผมนะครับ ด้านหน้าก็จะเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นะครับผม ซึ่งเหรียญนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญไม่ค่อยหายากเท่าไหร่นะครับผม เนื่องจากจำนวนการผลิตที่มีจำนวนผลิตเยอะนะครับผม เราสามารถหาได้ทั่วไปจากตามการใช้ชีวิตประจำวันเลยนะครับผม ซึ่งหากเหรียญที่มีมูลค่าก็คือเหรียญปีพุทธศักราช 2540 นะครับผม ก็จะมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 10,000 กว่าเหรียญนะครับผม ส่วนเหรียญรุ่นนี้ก็จะหากนักสะสมอยากเก็บไว้ก็สามารถเก็บไว้ได้นะครับผม นี่นะครับ ก็ถ้าสวยๆหน่อยก็อาจจะมีราคานะครับผม ให้ดูกันชัดๆนะครับผม เขาก็หากท่านใดสามารถเก็บสะสมได้ก็เก็บสะสมไว้นะครับผม เพราะอนาคตไม่แน่อาจจะมีราคาก็ได้นะครับผม ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ